ดีค่ะ พบกับคุณหน่อยนะคะ สอนโยคะอยู่ที่สีลมบางรัก เรามาทำโยคะพื้นฐานง่ายๆ สบายๆ เพื่อที่จะคลายบริเวณต้นขาบริเวณสะโพกให้เรารู้สึกว่าสบายตัว มือวางข้างหลังนะคะ ชันขา ทำอยู่บนเตียงหรือว่าทำอยู่ที่พื้นตรงไหนก็ได้ มือวางข้างหลังค้ำสบายปลายนิ้ว ปลายนิ้วหันออก ม้วนหัวไหล่นิดนึง ชันเข่าแล้วคุณขยับขาค่อนข้างกว้าง แล้วกดเข่าขาไม่ห่าง ไม่ห่างจนเกินไปเข้ามานิดนึงแล้วกด ยืดค้างช้าๆนะคะ ยิ่งถ้าคุณตึงคุณยิ่งต้องค่อยๆทำแบบช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาว ยืด และหายใจเข้าใหม่ หายใจออกนะคะ ยืด หันขวา มือวางดึงหน้าอกแล้วกลับมาหายใจเข้า หายใจออกค่ะ กดเข่า หันซ้าย ค่อยๆทำแบบช้าๆ สบายๆ คลายนะคะ ให้น้ำเหลืองบริเวณโคนขาของเราหมุนเวียนได้ดี และคลายถึงหลัง เราขยับไปสองครั้งแล้วเราขยับเข้ามาชิดอีกนิดนึง เอาให้ส้นเท้าใกล้สะโพกอีกนิดนึง แล้วคุณปลายนิ้วมือคุณหันเข้า แล้วเมื่อครู่นี้เราปลายนิ้วมือหันออก ตรงนี้ปลายนิ้วมือหันเข้าแล้วยืดกดความรู้สึกจะต่างกันออกไปอีกนิดนึง ค้างสัก หายใจลึกๆ ยาวๆ เราขึ้นมาหายใจเข้าค่ะ ออกกดเข่าไปด้านขวายืดตัวบิดหันซ้าย หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวประมาณสองลมหายใจเนาะ แค่คุณหายใจดีๆเนี่ยเลือดลมหมุนเวียนก็เหงื่อออก แล้วคุณขยับส้นเท้าให้ใกล้สะโพกเข้ามาอีกนิดนึง ใกล้สุดของเราแล้วเราก็กดเข่าบิดจะมีการคลายสะโพกและต้นขามากขึ้น ค้างไว้ หายใจสบายสองสามลมหายใจเลยนะคะ มีความรู้สึกตัว หายใจเข้านะคะ หายใจออกแล้วกดเข่า คุณยืดตัวคุณหันซ้าย มีความรู้สึกกลับมาที่ร่างกายด้วย แล้วก็รู้หายใจเพื่อเกิดการคลายที่สมดุลนะคะโอเค แล้วคลายกลับ อย่าลืมนะคะ ทำมีสาม step ในการทำ step ขาห่าง คุณทำตามได้เลยในคลิปนี้นะคะ step ที่สองขาชิดเข้ามา step ที่สามชิดสุด และบิดจะเกิดการคลายที่ลึก โอเค เพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะ ฝึกโยคะไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ถ้าไม่จำเป็นต้องเป๊ะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ว่าเราเริ่มทำตั้งแต่วันนี้และสม่ำเสมอ แล้วเราจะรู้ได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของตัวเรา โอเค พบกันคลิปหน้าค่ะคุณหน่อยค่ะ เรียนโยคะด้วยกันนะคะ